สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Tactics นะครับ ก็ช่วงนี้มีฮีโร่ใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ฮีโร่ใหม่นี้เป็นเจ้านี่ครับ Harword นะครับ Harword เป็นฮีโร่ประเภทแสงนะครับ คุณสมบัติของมันนะครับ เป็นฮีโร่โจมตีใกล้นะครับ เป็นฮีโร่กายภาพนะครับ มาดูความสามารถของมันเลยครับ สร้างความเสียหายให้ศัตรูในพื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกความเสียหายอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แต้มนะครับ แล้วก็ทำให้ stun ฮีโร่อีก สี่ วินาที ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือตรงนี้นะครับ สี่ วินาทีเลยนะครับ แล้วก็ monster ในทุกสังกัดของเรานะครับ ได้รับผลกระทบจากพ่อค้าต่อเนื่อง แปด วินาทีนะครับ ถือว่าดีพอสมควรนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือใช้พลังงานทั้งเจ็ดนะครับ มาดู skill ต่อมานะครับ skill ต่อมาเมื่อโจมตีธรรมดานะครับ จะลดทั้งกายภาพแล้วก็ทั้งโจมตีเวทมนต์ลง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนทับได้ เจ็ด ครั้งคือ สามจุดห้า คูณ เจ็ด ไปเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากทาลบ ห้า วินาทีนะครับ ความเร็วในการโจมตีของ monster เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับ มีโอกาสปล่อยการโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิดความเสียหายโดยรวม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายใส่ทั้งหมด แปดร้อย แต้มนะครับ แล้วก็สามารถ ถ้าสามารถฆ่าศัตรูได้นะครับ จะสามารถปล่อย skill ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ จุดเด่นของฮีโร่ตัวนี้จริงๆก็คือการ stun นั่นเองนะครับ สี่ วินาทีนะครับแล้วก็ stun เป็นวงกว้างด้วยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับ ผมมี จี พี อยู่ หนึ่งหมื่น แต้มนะครับ แล้วก็มีตัวอีก หนึ่งร้อยสิบ ใบนะครับ ที่สามารถเปิดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ดูที่ว่าตรงนี้ถึงไหมอ่ะ ตรงนี้ใช้ไปหมดละที่ผมซื้อผมว่าซื้อประจำผมสะสมก็จากตรงนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นตรงนี้ที่ผมซื้อทุกวันนะครับ เอ่อโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ ว่าจะได้ไหมตัวแรกก็ยังไม่ได้นะครับมินิเดมอนนะครับมา รอบแรกแห้วไปนะครับ มันต้องมาสักรอบสิครับ ดักอิลูชันมานะครับ กิฟฟอนนะครับ ไนท์แมร์นะครับก็มา อ่าโอเค เปิดต่อกันเลยนะครับ อืม ได้ไข่แดงนะครับ Golden Bug นะครับ ไข่เขียวก็มา แต่จริงๆได้ไข่นี่ก็ดีนะครับ เออ ยังไม่มานะครับ ลุยต่อนะครับ อืม ภาพเหมือนจะมา แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ เออ ได้ไข่ จริงๆได้ไข่นี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะครับ รอบนี้ S ออกเยอะนะครับ แต่ไม่มีตัวที่เราต้องการมาเลยนะครับ จะพึ่งจริงๆพึ่งได้แล้วนะครับ มิสเตทนะครับ มีบางที ไอ้พวกนี้มาออกตรงนี้นะครับ ก็มีนะครับ ที่ผมเคยได้นะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ใน Off Wisdom ก็ออกตรงนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทงดีนะครับ แต่ว่ามันต้อง ทำดาวเยอะๆหน่อยนะครับ มันถึงจะถึกนะครับ แต่ถามว่าในมุมมองก็ยังสู้ในเรื่องของออกฮีโร่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดกันต่อเลยนะครับ นี่ภาพเหมือนจะมานะครับตอนแรก ได้ไข่ ได้ไข่ก็คุ้มแล้วล่ะครับ อือหือยังไม่มานะครับ อ่ะลุยต่อครับ มันต้องมาสักครั้งสิครับ นั่นไงครับ Harword ได้แล้วครับ โอเคครับ ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องเปิดให้สุดนะครับ ดูซิว่าเราจะได้กี่ตัวนะครับ จริงๆก็อยู่ที่ดวง แต่มันคือถามว่าผมถามว่าทุกๆตัวมีสิทธิ์ออกไม่ออกได้แล้วครับ ถ้ามันมาแบบนี้ครับ มันก็จะเพิ่มโอกาสการออกนะครับ ฮีโร่เต็ม เดี๋ยวขอไปย่อยก่อนนะครับ อืม ย่อยธาตุไหนดีครับ กระดาษเยอะครับ ย่อยกระดาษแล้วกัน จริงๆที่ทุกตัวนี้มีความสำคัญหมดนะครับ เพราะว่าเราใช้เศษมันในการอัพ อัพ อ่า ขึ้นดาวแดงได้อีกของอีกตัวเราที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นเราไม่เล่นกระดาษเราก็ยับ เราก็ย่อยกระดาษทิ้งหมดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เรามาเปิดกันต่อเลยนะครับ แน่ได้ไข่ขาวครับ คุ้มนะครับ จริงๆได้พวกไข่นี่คุ้มอยู่แล้วนะครับ อ้าวโห เต่ากันกล้าเข้ามานะครับ อ่า ได้ไข่คุ้มสุดๆนะครับ จริงๆก็คือผมนี่ต้องการไข่ขาวนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าผมจะอัพตัวนี้นะครับ นี่ครับ แนวหน้าของมัน ต้องการอีกสี่ใบนะครับ นี่ครับ ทรัพยากรผมมีนะครับ ได้อีกสี่ใบนี่ครับ โอเคเลย อืม ยังกดได้อีกเจ็ดรอบนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะมาด้วยนะครับ โอเคครับ ลุยต่อเลยนะครับ จะได้อีกกี่ตัวนะครับ เจ้า Harword นะครับ ยาวๆนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับ ไข่แดง ผมอยากได้ไข่ขาวนะครับ ไข่ฟ้า จริงๆเนี่ยได้ไข่ตัวไหนก็โอเคนะครับ เพราะว่า มอนเตอร์จะเต็มอีกแล้ว เคลียร์ก่อนนะครับ คอนเยอะ เอาคอนออกก่อนแล้วกันครับ คอนเยอะ จริงๆคลาส S ถ้าเรามีเยอะเราก็ย่อยทิ้งเลยนะครับ เออย่อยตัวนี้ทิ้งแล้วกัน นี่ครับ เรา เราจะได้เศษมันนะครับ เศษมันเอามาไว้มาซื้อพวกฮีโร่ ที่เราต้องการนะครับ มาลุยต่อนะครับ อืมยังไม่ อ่ะเหลืออีกสี่รอบนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะคะ
ร้านค้าสกิน เอ่อมี skin หมาน้ำแข็งด้วยนะครับตอนนี้ เริ่มจะเลียนแบบเกมอื่นแล้วนะครับ อันนี้บาโฟเมดนะครับ แหมเท่สุดๆนะครับ มาอีกสี่รอบนะครับ Harword ต้องมานะครับ Harword ต้องมาอีกสักตัวหน่อย ยังไม่ได้นะครับอ่ะอีก สามรอบนะครับ อืมจะหมดแล้วนะครับเอาให้สุดครับ แน่ได้ไอ้พึ่งนะครับแถมนะครับ จริงๆนี่ตัวไหนที่เป็นคลาส เอส เอส นี่ก็ไม่เสียหายนะครับเก็บไปเถอะครับคุ้มทุกตัวอยู่แล้วนะครับ มาอีกหนึ่งรอบรอบสุดท้ายนะครับ เอ้ได้ไข่ขาวโอเค อีกต้องการอีกสามใบนะครับโอเคต้องการอีกสองใบนะครับมาแล้ว นี่ครับผมต้องการเศษไข่ขาวนะครับซึ่งไข่ขาวหรือไข่ดำนี่หายากมากๆเลยนะครับ นี่ครับเพราะว่าไข่ดำนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นธาตุมืดนะครับ ในส่วนของฮีโร่ธาตุมืด ผมมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับเชซีนะครับซึ่งไม่ได้ใช้มันนะมันเป็นฮีโร่กายภาพ นี่ครับเล่นแต่ฮีโร่ธาตุแสงแต่ตอนนี้ได้ฮีโร่ธาตุแสงมาอีกตัวหนึ่งคือ Harword มาเพิ่มเติมนะครับ เออ Harword เป็นพ่อค้านั่นเองนะครับ อ่ะนี่ดูความเท่ของมันนะครับ อ่ะโอเคครับก็ขอบคุณที่มีผู้ติดตามรับชมมานะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ทำแนวไหนหรือมีข้อมูลอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ จะมาตอบนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ